สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าว่าสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้บ่เว้าหลายเจ็บคอว่าซั่นยายไผก็บ่เว้าหลายเจ็บคอกันพี่น้อง เลขเด่น <laughs> ชุดพิเศษ เด่นสิบหน่วยบน ของน้องเฟ่หรือว่าหนุ่มขอนแก่นเนาะค่ะอ่าหนึ่งเจ็ดสี่พี่น้อง งวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะมาเก้ากับศูนย์เนาะค่ะงวดนี้สิบหน่วยบนหนึ่งเจ็ดสี่ตัวใดสิมา ระหว่างหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยดังแห้งค่ะอีหลีงวดนี้พี่น้องมักตัวใดกะจังว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดน้ำเพลินโหลดค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางลางไทยว่าสั่นพี่น้อง เออเพิ่นชื่อว่า ไทยไทยบ่พี่น้องเพิ่นชื่อว่าไทยไทยบ่งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเก้าหนึ่งเด้เพิ่นให้อ่าหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งสองเนาะค่ะมาเก้าหนึ่งตกกลับเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าสี่หก สี่เก้า หกหกและหกเก้า ก็จะว่ามีเก้าดับพี่น้องเก้าสี่เอิ้นสี่หกน่าลุ้นมากเลยเด้พี่น้องเพราะว่าหกดังงวดนี้เนาะ สี่หก บ่แน่เด้ยายไผบ่สำบายมานี่อั่นบ่สำบายยามใดอายุมายามนั้นเด้พี่น้องเอาจวดจาดลองเบิ่งค่ะข้างล่างอย่างเดียว ว่าซั่นต่อไปเลยค่ะมาเบิ่งแนวทางเทิงเพิ่นบัด แนวทางเทิงงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเก้าเจ็ดพี่น้องเพิ่นบ่ได้จับชุดให้เนาะงวดนี้เพิ่นจับชุดให้สามตัวเน้นอยู่ที่เอ่อเก้าหกเก้า หนึ่งหกเก้า ศูนย์หกเก้า แปดเอ่อเก้าแปดเก้า ศูนย์แปดเก้าและหนึ่งแปดเก้าเน้นหกเก้ากับแปดเก้า เฮ้ยเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นข้างล่างข้างเทิงคือหกเก้าเนาะสำหรับแนวทางของแอดไทยไทยพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางของแอดศักดิ์ว่าสัตว์แอดสมศักดิ์เนาะพี่น้องเพิ่นเน้นหกหกแปด สามห้าหกเนาะ สองตัวหกแปด ห้าหกและลูดหกแขนแคนชุดเต็มแคปหน้าจอแอดซักได้พี่น้อง มากกระจัวจ่าน้ำเพลินได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เนาะอ่านเสื้อพี่น้องจะไม่อ่านบอกหรอกเนาะเปิด <laughs> สามตัวมีอยู่ที่ศูนย์เก้าเจ็ดเอ่อหกศูนย์สามเก้าเจ็ดศูนย์สามเก้าศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด หกสามและสามเจ็ด เพิ่นซื้อไว้ยังเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เรือใบ อาจารย์เรือใบงวดที่แล้วเพิ่นให้ หนึ่งศูนย์ห้า มาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า ศูนย์สองแปดอาจารย์เรือใบเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่อคู่โตดบ่นว่าซั่นสำหรับแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเนาะค่ะอ่าสี่สอง แปดสอง สี่สาม แปดสาม สี่สี่ แปดสี่อันนี้คือแนวทางคู่โตดสองตัวบนของอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์สมาร์ทเนาะอาจารย์สมาร์ทเพิ่นบอกว่าสองตัวล่างสี่สองกับสี่ห้า อุ้ยเลขสี่ยายไพ่กับมาแฮงคือกันเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเฮงเนาะหนุ่มเฮงบอกว่าข้างบนหาสี่สอง สี่สอง สองสี่อ่าวิ่งบนสองกับสี่ว่าสั่นสำหรับแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของนางฟ้าอาบยาพิษเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดและแปดเก้าพี่น้องเพิ่นเน้นหาเจ็ดกับแปดเก้าสำหรับแนวทางของนางฟ้าอาบยาพิษเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เว้ยจะเป็นห้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางโลกมือนี่แหละวันที่สิบสองว่าซั่นลือลั่นสนั่นเมืองพี่น้องค่ะสามตัวบนอันนี้บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไปเบิ่งได้เลยเนาะค่ะ ถ้าเลขไลฟ์บ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะเสียงก็ดีแน่แหละล่ะแต่ว่าเสียงดีขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อแลงอย่าไอกันไอมื้ออื่นเช้าก็สิคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าขนองอินทร เอ่ออินทรพรหมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะสิงห์ขนองว่าซั่นพี่น้อง เอ่อข้างบนเด่นหกเจ็ดแปดเนาะค่ะสองตัวบนเจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสาม แปดสามข้างล่างเน้นห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าและห้าศูนย์ สิงห์ขนองหน้าว่าซั่นพี่น้องสิบหกธันวาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอันนี้อาจารย์ท้องก้อนเพิ่นจับคู่เนาะค่ะท้องก้อนเพชรสุพรรณแต้มล่างมีอยู่หนึ่งสามหกแปดเพิ่นจับคู่แคปหน้าจออาจารย์ท้องก้อนจับคู่กับหนูน้ำสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรนี้น่าจะเป็นสูตรใหม่เนาะพี่น้องเพราะสูตรเก่าเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเซียนมาตามนัดสิบหกธันวาสองมาได้บนล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางเซียนมาตามนัดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตีเหล็กนุ่มนาวาเนาะค่ะเลขท้ายว่าซั่นพี่น้องหาลอตไวเดอร์ว่าซั่น เอ่อ แคปหน้าจอเลยพี่น้องมีหกเก้า หกเจ็ด หกสอง เก้าสอง เก้าแปด เก้าสี่ เจ็ดสี่ และเก้าและเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอันนี้เลขตัวนี้เด่นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วมาเจ็ดบนเนาะค่ะงวดนี้สี่กับหนึ่งอันนี้บนล่างเนาะค่ะเนาะแนวทางบนล่างสิงห์ขนองหน้าเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดน้ำเพลินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสายในบอกมาว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะ สายในบอกมาเด่นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดห้าเก้าห้าและเจ็ดห้าเน้นๆคือแปดห้าห้าแปดโชคดีจงเป็นของพี่น้อง เอฟ ซี ยายไพ่สุขผู้สุขคนนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจานแมวเนาะจานแมวบอกว่างวดนี้อุ้ยจานแมวให้มาหน่อยพี่น้องงวดนี้เนาะหนึ่งเจ็ดกับสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดเนี่ยดัง เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกระจวดจานเด้อพี่น้องค่ะหนึ่งเจ็ดกับสี่ศูนย์สำหรับแนวทางเลขจานแมวเนาะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างตรงเน้นๆของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะฟันเน้นๆงวดที่แล้วเพิ่นฟันเก่าหนึ่งพี่น้องงวดนี้เพิ่นฟันสี่สอง สี่สองตัวเดียวแขนๆข้างล่างสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยล่างตรงๆแขนๆฟันเน้นๆสี่สองว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟันธงสามตัวอาจารย์โอเนาะอาจารย์โอบอกว่าฟันธงสามตัว แคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเนาะสามตัวบนเน้นๆว่าสั่นพี่น้องพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าเลขกำลังวันเนาะค่ะเนาะเลขกำลังวันของแอดนาคิโนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า หกเจ็ดแปดเด่นที่สุดคือเจ็ดว่าสั่นเจ็ดกำลังวันเสาร์บ่พี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะมาก็ค่อยจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางฟังฟังแอดเข้าฟังเนาะค่ะฟังฟังแอดเข้าฟังบอกว่าเด่นสองล่องหกเนาะจ้ะสองหนึ่ง สองสอง สองห้า สามตัวอยู่ที่สองสองศูนย์ สองศูนย์และหกเจ็ดฟังฟังแอดเข้าฟังเนาะค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมาก็ค่อยจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าดับสิบหน่วยบนล่างเนาะค่ะทรงอ่าปกเขียวสั่งดับบนล่างเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เลขดับเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเลขดับอ่าเลขเด่นเพิ่นบ่อน อ่าปกเขียวสั่งมาบนล่างเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอยายไพ่กะขอจบคลิปอ่าไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเด้อจ้าว่าจะใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะสำคัญก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า